ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เพื่อนรัก เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครน้องเมย์
ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์ของหนูเองค่ะ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังครับ เรื่องราวที่ชื่อเรื่องว่าเพื่อนรักเป็นยังไงฮะ
เรื่องนี้เกิดมาตั้งแต่หนูอายุสิบห้าปีอะค่ะ ตอนนั้น
ครับ
ค่ะ หนูจะมีเพื่อนรักอยู่คนนึงเพื่อนรักหนูเนี่ยจะเป็นสาวประเภทสองอะค่ะ
ครับ
คือแบบเพื่อนรักคนนี้สนิทกันมาก สนิทกันมากแบบไปไหนไปกันเลยอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วอยู่มาได้สักประมาณช่วงปิดเทอมอะค่ะ
อืม
เพื่อนคนนี้เขาหายไปเหมือนเขาหายออกจากบ้านไปอะค่ะ นานมากเลยประมาณสักเดือนสองเดือนได้อะค่ะเขาหายไปเลยอะค่ะ
อืม
อ่าหนูก็ไม่ได้ข่าวไม่ได้อะไรของไม่ได้ข่าวเขาเลยว่าเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ค่ะ ก็อยู่มาได้สักประมาณสามเดือนได้อะค่ะ เขาก็โผล่กลับมา
อืม
ค่ะ แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าไปไหนมาหรอทำไมกลับไปไหนมาตั้งสองเดือนเราไม่ติดต่อเธอไม่ได้เลย เขาก็บอกว่าเขาไปอยู่กรุงเทพมาค่ะ
อืม
อ่า เขาบอกเขาว่าบอกว่าเขาว่าไปอยู่กรุงเทพมา แล้วเขาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปอะค่ะเลยก็เลยติดต่อเขาไม่ได้
ครับ
ค่ะ ก็พูดคุยกันอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็ขอตัวกลับบ้านนะคะ
อืม
อ่าแล้วเขาก็ขอตัวกลับบ้านไปแล้วสักสองสามวันได้อะค่ะหนูก็ไปหาเขาที่บ้าน
ครับ
พอหนูไปหาเขาที่บ้านก็ไม่เจอเขาอีกก็ถามแม่เขาว่า นามเออขอนามสมมุติได้ไหมคะ
ได้ฮะ
อ่าถามว่าเอน่ะไปไหนแม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไหนแม่ก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้วหนูก็กลับบ้านมาพอกลับบ้านมาในช่วงเย็นนะคะหนูจะไปนั่งเล่นอยู่ที่ประจำของหนูคือหนูจะไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนหนูประจำหนูจะไปนั่งรอเขาตรงนั้น
ครับ อืม
อยู่ๆอ่ะเขาก็โผล่มาค่ะ เขาก็โผล่มาหาหนู แล้วเขาบอกว่า คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปนอนกับเธอนะ
ครับ
คือว่า คืนนี้เราจะไปนอนที่บ้านเธอนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็กลับบ้านไป พอตกเย็น เขาก็ยังไม่มา พอผ่านไปได้สัก ทุ่มสองทุ่มอะค่ะเขาก็โผล่มาขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืม ครับ
มาหาหนูที่บ้าน แล้วหนูก็เตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้เขาก็อาบน้ำกินข้าวพูดคุยกันปกติ พอถึงเวลา เข้าไปนอนนะคะ
อืม
หนูกับเขาก็นอนด้วยกันในห้องเดียวกัน ก็พูดคุยกัน อยู่ได้สักพักหนึ่งก็เริ่มว่าง่วงก็เริ่มง่วงแล้วค่ะเลยนอน เลยนอนพัก
ครับ
แล้วพอนอนไปได้สัก ในช่วงดึกอะค่ะ ในประมาณสักตีหนึ่งหรือตีสองได้ หนูก็รู้สึกว่าหนูปวดจิตเบาจะเข้าห้องน้ำ
อืม
อันนี้สายตาหนูอะเหลือบแบบมองเขาอะค่ะมองเพื่อนหนูอะ เขาไม่เหมือนเดิมอะค่ะพี่เป้
เออ ยังไงอะ
เขาหนูมองเขาแบบ หน้าตาเขาเปลี่ยนอะค่ะแบบ หน้าเละตัวเละแล้วก็แบบ
โอ๊ย
มีเลือดโชกเป็นตัวเลยอะค่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็คงว่าหนูก็คงหนูคิดในใจว่าหนูคงจะตาฝาดไปหรือเปล่า คงจะตาฝาดไปนั่นแหละคงไม่มีอะไรหรอก หนูก็เดินเดินลุกออกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำตามปกติอะค่ะ แต่หนูก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วหนูก็กลับเข้ามานอน
ครับ
กลับเข้ามานอนเหมือนเดิม
อืม
แล้วตอนนี้ พอได้สักพักใหญ่ๆ มันมีกลิ่นคาวเลือดอะค่ะพี่เป้
เออ
โชยมาติดมาโชยแบบ เต็มเต็มห้องเลยอะค่ะ
ๆ ครับ
กลิ่นแบบว่า เหม็นเต็มห้องเลยอะค่ะ
อืม
อ่าหนูก็ แบบว่า จะเปิดไฟอะค่ะเปิดไฟหากลิ่นแบบว่ามันหนูตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า แล้วหนูก็เปิดไฟหาดูมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะหนูก็เลยปิดไฟนอนเหมือนเดิม แล้วมาช่วงสัก ตีสามก็กว่าค่ะ หนูก็หันไปเห็นแบบเพื่อนคนเดิมเนี่ยค่ะ
เออ ครับ
ก็มีแบบว่า แบบตัวเละหน้าเละเหมือนเดิมอีกแล้วอะค่ะ
อืม ๆ
แบบเต็มไปโชกไปด้วยเลือดเลยอะค่ะ
ครับ
หนูก็คิดในใจแล้วว่า เขาเป็นคนหรือเขาเป็นผีวะเนี่ย
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วหนูก็นอนไปยันเช้าเลยแบบนี้
อืม ครับ
ค่ะ พอหนูนอนไปยันเช้า พอตื่นเช้ามา เพื่อนเขาก็หายไปแล้วค่ะ แบบ
อืม
เขาอาจจะหนูก็คิดว่าเขาอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านแล้วก็ได้ อาจจะตื่นก่อนเราก็ได้
ครับ
หนูก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วพอช่วงสายๆอะค่ะ
อืม
แม่ของเอเนี่ยโทรมาหาหนู เขาโทรศัพท์มาบอกหนูว่า เมย์ทำใจดีๆนะลูก
อืม
แม่มีอะไรจะบอก
ครับ
แม่เขาบอกหนูว่า เอเสียชีวิตแล้วนะลูก เอโดนรถชนตายคาที่เมื่อคืนนี้
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อช่วงเย็นนะคะ
เอ เพื่อนเราอะนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แบบโดนรถชนตายคาที่เลยอะค่ะ
ๆ ครับ
ในช่วงเย็น หนูก็เลยบอกแม่จะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เอมเพิ่งจะขับรถมาหาหนูตอนเย็นแล้วก็นอนด้วยกันยันเช้าเนี่ย
อืม
เอมเพิ่งจะกลับไป
ครับ
แม่ก็บอกถ้าลูกไม่เชื่อ ลูกมาที่วัดสิ เอะงานศพเอน่ะ อยู่ที่วัดเนี่ย
อืม
มาที่วัดเลย หนูจะได้รู้ว่าแม่ไม่ได้โกหกหนู หนูก็ทำอะไรไม่ถูกแบบเหมือนตั้งสติไม่ได้อะค่ะว่าเมื่อคืนเนี้ยหนูเจอผีแล้วหนูนอนกับผีแล้วหนูนอนกับคน
ครับ
เออแล้วหนูก็ไปแล้วหนูก็ไปที่วัดอะค่ะพี่เป้
อืม
ก็ไปเห็น
เห็น
ก็ไปเห็นแบบว่าไอเนี่ยค่ะ
อืม เห็นอะไรครับ?
เห็นสภาพสภาพโลงศพ เห็นโลงศพ เห็นรูปภาพเขาอะค่ะเด็กคนเต็มวัดไปหมดเลย
อ๋อครับอืม
หนูก็เชื่อแม่แล้วว่าเพื่อนคนนี้เสียชีวิตจริงๆอะค่ะ
อืม ครับ
อ่า แล้วก็หนูก็อยู่ที่วัด จนแบบทำพิธีอะไรต่ออะไรของของศาสนาเขาอะค่ะจนเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ถึงวันเผา ถึงวันเผาเขาเสร็จเรียบร้อยหนูก็กลับมาบ้าน
อืม
พอหนูกลับมาบ้านปุ๊บทุกทุกกลางคืนนะคะหนูจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ของเอเนี่ย
ครับ
ขับมาค่ะ ขับมาหาหนูที่บ้าน แล้วก็บางคืนหนูก็จะเจอแบบว่าเขามานอนข้างๆหนูอะค่ะโดยสภาพที่หน้าเละตัวเละแขนหักขาหักอะค่ะ
อืม
แบบ
เออ
แบบตัวบิดเบี้ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
ๆ ครับ
เออแล้วก็เต็มแบบโชกเลือดไปหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ เนี่ยบางคืนหนูก็เจอแบบ แบบอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยทุกๆคืนทุกคืนที่หนูเจอเขาอะค่ะทุกเจ็ดวันเลยอะที่หนูเจอ
โอ๊ยเออ ๆ ครับ
แต่วันสุดท้ายเขามาลาหนูอะค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปเขาจะไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะ
อืม
เขาจะไปแล้ว ขอให้ขอให้เธอทำบุญไว้ให้เราด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับ
เรื่องก็ประมาณนี้อะพี่เป้
อ๋อ ก็
ใช่
อืม ก็คือเพื่อนของเราก็ยัง ไม่รู้ เป็นห่วงเรา
ใช่ค่ะเขายังไม่ห่วงหนูอยู่
ยังคิดถึงเรา เออ แล้วก็มาให้เรา โอ้โฮ ไม่ไหวนะ คือมาในส
ใช่ค่ะ
เออ มาในสภาพแบบนี้ไม่ไหวนะ คือจริงๆเออ
ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่เป้
จริง ๆ แล้วถ้า
คือที่หนูคิดนะคะว่าถ้าตอนเย็นน่ะหนูนั่งกินข้าวกับเขา
อืม
หนูนั่งกินข้าวกับใครอะ
อืมใช่ไง
หนูนั่งกินข้าวกับผี
อืม
แล้วก็หนูนอนกับผีด้วยอะค่ะ
ถูก
ใช่ค่ะ
อืม
ในช่วงเย็นนี้เขามาหาหนูก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้ค่ะยังไม่ดึกเลย
โอ้ หัวค่ำเลยนะ
ใช่ค่ะหัวค่ำ
อืม
แต่เขาโดนเอยเขาโดนชนอะเมื่อตอนสิบแปดนาฬิกาเนี่ยค่ะ
อื้อฮือ ครับ
ใช่เขาคือเขาคงจะแบบห่วงเราอยู่แล้วก็สัญญากับเราไว้ด้วยอะค่ะ
อืม
ว่าจะมานอนกับเราคืนนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นจิตสุดท้ายของเขาไง แล้วก็หลัง
เป็นจิตสุดท้ายของเขา
แล้วหลังจากนั้น เจ็ด วัน หรือว่าทำ
หลังจากนั้นเจ็ดวันหนูก็เจอทุกวันนะคะ
อืม ฮะ
แล้วก็วันสุดท้ายอะเขาก็มาลาหนูที่หนูบอกพี่เป้ไป
เออ พอวันสุดท้ายที่เขามาลาอะ
ใช่
แล้วจากนั้นน้องเมย์เจอเพื่อนอีกไหมครับ?
จากจากที่เขามาลาหนูไปแล้วก็ไม่เจอแล้วอะค่ะ
อืมๆไม่เจออีกเลยนะ ทั้งในความฝันแล้วก็อะไรก็ไม่เจอเลย
ไม่เจออีกเลยค่ะ ไม่เจอค่ะ
อืมนะ
เขาหายเขาก็แบบเขาไปแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะ น้อง น้อง น้องเมย์นะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าน้องเมย์ น้องหญิง คือคนเดียวกัน
คือคนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
เออเสียงส
คือหญิงเนี่ยพ่อเขาตั้งชื่อหนูสั้นๆแบบเนี้ย
อืม ก็นะน้อง
แต่ชื่อเล่นหนูชื่อเมย์
อืม น้องเมย์ก็
ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวก่อนวางสาย น้องเมย์ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะว่า
พี่เป้เหมือนกันค่ะเมื่อกี้พี่เป้ก็ไออยู่ขอให้พี่เป้หายไวนะคะ
ดูเหมือนเหนื่อยๆ <chuckles> พอดีสำลักน้ำ
เอาค่ะ
<chuckles> ครับ โอเคขอบคุณมากน้องเมย์
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่เป้
ครับสวัสดีสวัสดีครับ